และขอร้องให้เขาเปิดวัสุเปิดประตูให้เธอก่อนที่ซอมบี้จะมาถึงวัสุถามรินว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมรินหายใจอย่างเหนื่อยหอบวัสุก็ปลอบเธอว่าเธออยู่ในห้องนี้ปลอดภัยแล้วรินถามเขาว่าจะทำยังไงต่อวัสุก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวมีคนมาช่วยพวกเขาเองทางด้านผู้บัญชาการก็สั่งให้ผู้พันพาทีมเข้าไปช่วยวัสุและภรรยาออกมาตัดภาพมาที่สิงห์และบัดดี้หลังจากหนีไปทางบันไดหนีไฟบัดดี้ก็เสียใจมากและไม่อยากจะไปต่อเขาร้องไห้ออกมาสิงห์ก็บอกว่าจำที่แม่บอกได้ไหมว่าให้เข้มแข็งบัดดี้ก็ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมก่อนกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งทั้งสองก็จับมือกันเดินขึ้นชั้นบนทางด้านวัสุเองเขาก็พูดกับภรรยาเขาว่าเดี๋ยวก็ได้ออกไปจากที่นี่แล้วแต่เมื่อมองดูถุงเลือดก็เห็นว่าเลือดเนี่ยกำลังจะหมดวัสุจึงพูดกับลินว่าเขาช่วยคนทั้งประเทศแต่ภรรยาเขาคนเดียวเนี่ยยังช่วยอะไรไม่ได้ลินก็บอกว่าตลอดเวลา5ปีที่เขาอยู่ข้างๆภรรยาของเขาเธอเชื่อว่าภรรยาของเขาเนี่ยรับรู้ได้จากนั้นวัสุก็ขอร้องให้ลินเนี่ยออกไปเอาเลือดให้กับภรรยาของเขาแม้ว่าลินจะหนักใจแต่จำเป็นต้องทำเพราะวัสุบอกว่าเขาจะพาเธอออกไปจากที่นี่ทางด้านสิงห์และบัดดี้ก็มาถึงชั้น10แต่ไม่สามารถเปิดบันไดหนีไปได้ในตอนนั้นด้านนอกก็มีเฮลิคอปเตอร์ขับอยู่บนท้องฟ้าบัดดี้ก็บอกว่ามีคนมาช่วยแล้วแต่แล้วทางทหารที่เข้ามาก็ได้ติดตั้งระเบิดไว้ทั่วทั้งโรงพยาบาลพร้อมเสียงสั่งการว่าต้องปฏิบัติการภายใน30นาทีจากนั้นลินก็ออกจากห้องและเดินไปตามทางเดินเพื่อไปที่ห้องเก็บเลือดแต่ระหว่างทางก็ต้องคอยหลบเหล่าซอมบี้ไปด้วยตัดภาพมาที่สิงห์และบัดดี้หลังจากที่เข้ามาในชั้น10เขาก็พบกับสร้อยที่คล้องแหวนของลินและเขาก็เห็นเธอกำลังวิ่งหนีเหล่าซอมบี้อยู่อีกห้องหนึ่งสิงห์จึงลุยเข้าไปเพื่อช่วยลินแต่ก็ต้องจัดการซอมบี้ที่วิ่งออกมาจู่โจมด้านนอกด้วยทางด้านทหารก็บุกเข้ามาและไล่จัดการซอมบี้ที่วิ่งเข้าจู่โจมพวกเขาเช่นกันเพื่อขึ้นไปที่ชั้น10เพื่อช่วยวัสุกับภรรยาตัดภาพกลับมาที่สิงห์เขาใช้เสาน้ำเกลือแทงเป็นอาวุธต่อสู้กับเหล่าซอมบี้และกำลังจะเข้าห้องที่ลินอยู่ในขณะที่ลินวิ่งหนีซอมบี้ตัวหนึ่งเธอก็เห็นสิงห์จากกระจกด้านนอกเช่นกันทั้งสองต่าง